สำหรับเจ้าตัว Ford Everest นะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบนะครับติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับโดยการเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง และที่ประเด็นสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับมาทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับเพื่อให้ sub นะครับทำงานในย่านความถี่ที่เราต้องการ นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับตัว sub 8 นิ้วที่มากับทาง dealer นะครับเวลาเราฟังปุ๊บเนี่ยเราได้แค่ความถี่ได้แค่ low low ยังไม่ถึง sub เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับเพื่อให้ sub นะครับทำงานนะครับในย่านความถี่ที่เราต้องการเดี๋ยวจะได้เบสที่หนักแน่น และนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ติดตั้งแบบไหนที่เรียกว่า ปฏิวัติเลยนะครับการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับและนอกจากนั้นนะครับในส่วนของโหมดภาพนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว interface Android เข้าไป นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Ford Everest นะครับตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับ ในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับจะประสบปัญหากันมากนะครับว่าการหักล้างค่อนข้างสูง รวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่อันนี้เป็น tweeter นะครับที่มากับทาง dealer นะครับเดี๋ยวเราทำการถอดออกมานะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับส่วนมากก็จะใช้เป็นพวกกาวร้อน หรือปืนกาวซึ่งมีความร้อนค่อนข้างสูง นะครับเวลาเรามายิงติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยความร้อนนะครับจะส่งผลต่อตัวไว้คอยเจ้าตัว tweeter นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ลดการหักล้างให้ได้มากที่สุดและขั้นตอนในการติดตั้งนะครับเราจะใช้พวกแผ่นโลหะมาทำการยึดเจ้าตัว tweeter เราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกกาวร้อนหรือปืนกาวนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น tweeter นะครับที่มาจากทาง dealer นะครับเราได้ทำการถอดออกมานะครับ การติดตั้ง tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์สังเกตดีๆนะครับมีการทำมุม corner พร้อมกับนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมายึดเจ้าตัวโครงสร้างเจ้าตัว tweeter ให้มีความแข็งแรง นะครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกกาวร้อนหรือปืนกาวซึ่งมีความร้อนจะส่งผลต่อเจ้าตัวไว้คอยเจ้าตัว tweeter นะครับหลังจากที่เราทำการยึดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้วัสดุซับเสียงนะครับ อันนี้เป็นการดีไซน์เฉพาะทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ นะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับเรามาดูกันครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับ รวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เรามาดูนะครับสังเกตดีๆครับตัวโครงสร้างและ body รถเห็นไหมครับมันไม่ใช่เป็นแผ่นเหล็กพื้นเรียบๆเห็นไหมครับมันจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับเพื่อมาทำโครงสร้างของเจ้าตัว body ให้มีความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำการติดตั้งแผ่น damp นะครับเราก็ต้องเลือกแผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp นะครับของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงานOverhronSound ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับจะลดค่าพวก vibration ไว้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับ ซึ่งได้รับนะครับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับกับเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับที่มากับทาง dealer เห็นไหม นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับก็ทำการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆครับติดตั้งคือในแนวดิ่ง นะครับการที่เราทำการติดตั้งในแนวดิ่งนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับก็มีโครงสร้างที่แตกต่างกันไปนะครับในการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆติดตั้งมาในแนวดิ่งนะครับกี่ยุคกี่สมัยนะครับก็ติดตั้งกันมาในรูปแบบนี้ครับจะมีค่าพวก incident ค่อนข้างสูงนะครับก็คือการตกกระทบนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ phase ตามมานะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้พัฒนานำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับคือการตกกระทบนะครับและเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังนะครับในการสร้างมิติ และวิธีเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานให้มีความแข็งแรงโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างนะครับให้มีความแข็งแรงเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของตัว Calibrate มาทำการติดตั้งนะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเวลา damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะฮะเห็นไหมนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไม่พอนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเข้ามาติดตั้งในแผ่น damp นะครับเพื่อทำให้โครงสร้างของตัวแผ่น damp มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp และนอกจากนั้นนะครับมาดูนะฮะ ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนานะ ครับปิดเปิดประตูนะครับไม่มีการหลุดร่วงนะฮะนะครับ และนอกจากนั้นนะครับดูการวายสายนะครับ นอกจากที่เราจะได้เลือกใช้สายซึ่งมีคุณภาพนะครับของยี่ห้อเบลิก นะครับ ซึ่งเป็นสายมาตรฐาน OFC นะครับตัวนี้เป็น pure copper นะครับไม่ใช่สายแบบ zinc ชุบทองแดงไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น pure copper นะครับมาตรฐาน OFC นะครับของยี่ห้อเบลิกนะครับมาทำการวายสายนะครับ พร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะฮะมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น นะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราปฏิวัตินะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับการติดตั้งก็จะติดตั้งรูปแบบเดิมๆแนวดิ่งนะครับจะมีค่า incident ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับเราทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อลดค่า incident นะครับก็จะมีผลเรื่องของ phase ตามมานะครับนี่คือนะครับเหตุผลที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้พัฒนานำเทคนิคในการสร้างนะครับเจ้าตัว spacer ขึ้นมานะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งขั้นตอนนะครับ ในการ set up นะครับโดยการนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับวันนี้เรามีแอปพลิเคชันนะฮะทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งค่าพารามิติกมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out What we keep doing wrong. Why we never last for very long. What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้เด่นชัดเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพลิ้วนะครับเห็นไหมครับ โดยเฉพาะนะครับเจ้าตัวลำโพง mid กับตัว tweeter ครับเห็นไหมครับทำงานมีความกลมกลืนครับ ฟังเราได้soundstage ที่ดีนะครับเห็นไหมครับเสียงโปร่งใสกังวานนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ หรือเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End เหมือนรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ